ไปเปรี้ยวเพื่อเรา
เอาดิเอาดิ
50 50 ไม่ต้องเข้านะให้เลยไป
รู้แล้ว โอ้
ไม่เป็นดูดิดีมัน ดังแน่
นี่ไม่ใช่ผมเมื่อวานดังอย่าง คิดว่าผมดังอย่าง เคฟซี
ใจ
ฮะ เห็นไอ้เก้แม่งขับมา ไอ้ฟิล์มไอ้
อ๋อที่เตะบอลผ่าน
ยี่แม่งรถบางทีก็เวทีแม่งไปโน่นแล้วเยี่ยถึงสนามแล้วสัส มันบิดเท่าไหร่
ไอเฟรมบอกว่า
มันบิดเท่าไหร่
ไม่บอกว่าในรถมันช้า
มันบิดถึงเท่าไหร่ ตอนนั้นอะบิดเท่าไหร่ จริงเหรอจริงปะ ใช่เหรอ คุยเหี้ย
กูยังบิดไม่สุดเลย
ร้อยเลย
จับได้กูเตะเลยอ่ะ ไม่มานะกูจับได้กูเตะอ่ะ
เรียบร้อยเลย เอ้าใครตัน ไม่ถึงไอ้นู่น นี่ยังอ้างแต่บอลแรกไม่ก็ดี
ถ้ามันไม่เล่นไม่เหมือนมันเล่นไม่เต็มที่เหมือนเล่นกับเราอะ
ใส่ลงไปอย่างนี้ร้อนกว่าเดิมอีก
เฮ้ย ตาดี เจ๊ลงแล้ว เจ๊คนเนี้ยแล้วเจ๊บางมัน
ให้คนพูดลง
นี่มันเร็ว
เออกูก็เหมือนเรา
อะไร
เนี่ย เอา
แทน
เนแม่งเยอะไปอ่ะ
หัวอีกเจ้า
ไม่ขยันไงไม่ให้กองหลังยิงไง
ผมก็เหมือนผมเลย นะ ผม
เพื่อนท่าอะไร
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรมึงจ่ายค่าเช่าด้วยนะ
พ่ออะไร
จ่ายค่าสนามด้วย
โอ้
เวลาแข่งไม่มีแรงนะใครนำวะ นั่งเลย
ชื่ออะไร
อะไรอะเจ๊ น้องกูตั้งใจ
เดี๋ยวนะใครนำเนี่ยผมจะให้แม่งเป็นสำรองเลย
ได้นะ
กูนึกว่ายิงประตูตัวเองไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ถอยเท้าไม่หักเขาไม่ยิงเข้าประตูเลย ถอยเร่งสุดเลยเขาทุกคน
ยังต้องยิงประตูตัวเอง
เฮ้ย เห็นร้านกินแซ่บ
เปิดดีจริง อ้าวอะไรอ่ะโคตรชมเลย
เห็นร้านกินแซ่บไอ้เหี้ย
ล่าง
ไป ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยล็อกเป้า
เด็กวงมันเด็กบ้าน
นิ่งๆเนี่ยซิ่งนะไว้ปันตายก่อน
นี่คืออะไรไฟชิ่ง
ยี่วิ่ง
โอ้ย
เรียบร้อย
แน่แน่ใส่ท่าไปหัว
ทำไมวันนี้มันต้องวิ่งเข้ากันตลอดวะ
เมื่อวานต่อไม่ต่อ
เอ๊ะเรามีแม่งโห
วันนี้เข้า
เออ มองไม่เห็น
ลิงลิง ลิง อ้าวก็มันผิวอ่ะมันบล็อก
น้องไม่กล้า
ไม่รู้อ่ะ มันซนดีกูชอบ
เจ้ายิงให้พยายามทำอะไรบอลเขาบอกว่า
มันซนกับกูอ่ะ
ด้วยเหรอ ต้องเข้าดีเลยเอา
เสร็จงานแล้ว
ขยับขึ้นให้ไม่ได้
ไป
เออ เอาว่าเรามาถึงหน้านี้ได้แล้วมาถึงนี่แล้ว
ใครวะใครนะไม่ใช่หรือเปล่า
ยิง
ใครวะ
จังหวะสามจังหวะให้แล้วขยับหน่อยดิ
แว่นไหน
ไปแล้ว
เอาแว่น
โลก
ตัวเนี้ย
ทำกัน
วาย
พัฒนาอะไรมา
วาย จบ
อุ้ย
ไม่เฮ้ยไอ้เหี้ย
ชื่อ
โอ้ย
ประตูเขาเหมือนไอ้ตุ้ยอ่ะ
เออ
กลาง
แต่แปลงดีจริง อืม แต่ไม่ตบเลย
โอ้โดนแดดเต็มๆมึงยังมีอะไรบัง
ไม่คนละไม่
อุ้ย
นี่กับบอล
นี่ไอ้มึงไปเล่นกลางตรงกลางนู่นกัปตันมายืนคู่นี้เลยปะเพราะมึงมายืนขากลายเป็นรับอย่างเดียวบอลรับอย่างเดียวแล้วมึงยืนแกนตัวกลางเลยกัปตันยืนคู่หน้า คู่หน้าเท่ากับไอ้ภูมิเนี่ย
มีเรื่องเหรอ วัน เอารถมา
ไอ้เฮ้ย มายืนไปเลย2 2 1 2 1 3
แฟนมึงเคยมาบ้าน
หลายรอบแล้ว
แล้วมึงไปบ้าน ไม่เคยเลย
พอไม่พูด
แล้วเขาปล่อยมึง เขาปล่อยมันมา
มันบอกเขาว่าไปบ้านเพื่อนนะ ไปบ้าน
แล้วเขารู้ว่ามึงคบ
รู้ดิ
พ่อแม่มันก็รู้อะ
รู้หมด
แต่ไม่รู้ว่าเคยมาบ้าน
รู้แล้ว
รู้แล้วด่าปะ
ด่าไม่ได้ ไม่ได้บ่น
มันดูไม่ดีอะมาบ้านมึงเหรอ มึงไม่ลองไปบ้านมันเหรอ
มันไม่ดีอันนั้นไม่ได้ เรื่องเอาไปลงหลัง
ไอ้ควายเข้าทางด้านสองเท้า
ไม่มีใครรู้
ใครวะ
น้องสาว ไอ้ไก่ให้บอลเยอะมากเลย สัตว์
โอ้ย
ส่งแม่งเหมือนในบีมเมื่อก่อนไหนอ่ะใช่เลย
เอาแล้ว
เออ แปะด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยมันไม่อ้วนเหมือนเมื่อก่อนเลย เมื่อก่อน
ปามาคนเยอะๆลูกจะได้ไม่ต้องไปดู
ใช่ครับ ใครวะ
หนึ่งตัว ไม่ได้
ร้อย
โอ้ย
ไปไหนไอ้เหี้ยไปไหนวะเนี่ย
ไอ้ปีกซ้ายอ่ะ
ตอนแรกกูกะจะออกคนละครึ่งกับมันมึงตอนบอกได้กูเลย แม่งออกคนเดียวเลย
แล้วส่วนจะมาจะมาหรือเปล่า
มึงไปไหนมาบอลไม่พอ
ไป ไงเมื่อกี้มันเมื่อวานมันมีคนผ่าไฟแดง
บอกกูไปครับ
อ๋อ ก็คงถาม
มึงเอามาถ้าสามนาทีเต็มเล่นได้ไป
บ้านเก่าให้หมด
โอ้โห ขอเติม
เด็กบอลเก่ามันเรียกว่า
ปีละ
ก็รอพักบอลเลย ล่ามีดะ โดนเตะไอ้เหี้ย เจ๊ ไม่รู้ หวยก้าวมึงอะเหี้ยค่ะดูกิน เป็นกินหัวมาเป็ดอ่ะ เหี้ยอะไร
เดี๋ยวนั่งเล่นดูนะ
20
โอ้ย ไอ้กี้ไอ้99น่าจะยิงเลย
อืม
บูมยิง
เออโอ้ย
โอ้ ย ดูตัวไม่เอ็นดูน้องเลย
พี่เขาสูงเนาะ
แขนแขน
อืม
แค่ขยับแขนน้องก็เจอ
พี่ก็สูงอ่ะ ลูกกูขึ้นมาจากไหนก่อน มันเล่นตำแหน่งไหน
นู่น
มันขึ้นมายังไง
ยังวิ่ง
เออ
ยิงยิงยิงเออ
ไอเดียวมึงออกมา มึงเดี๋ยวมัน
ไม่ใช่ไม่พอ
มึงเดี๋ยวมัน
ยิบ ลงมาก็เบียด
ตรงมึงอะกูนี่แหละ
ชอบมาหา
กับกู
ไม่ใช่ที่ไหนก็ชอบ
เธอทำไมมันเจ้าหมาวะ
ไม่รอแล้ว
ไงพี่ ไม่ยอม ไอ้เนี่ย
ไม่ยอมสุดๆอะ ไม่ยอมกูจะเอาลูกให้ได้
ยาก
วันเนี้ยกูจะเอา
ไอพีเรามันจะตั้งใจเล่น
โอ้โห
เออพีทไป
ตัวเข้ามาแล้ว
ก็ขับอีพีทวิ่งหน้าตา
เจอยักษ์เบรกเลย
เออ
พีท
เอ้า
ตอนนี้ไม่ลุกเราไม่ค่อยเสียงดังได้ไงมันก็ลงเสียงดังได้ เตะไปไหนก่อนซ้ายเมื่อกี้
ตัวนี้มันไม่เหมือนแม่งนั่งตรงนี้เลยว่ะไอตัวนี้ตัว
มันไม่เหมือนตอนนี้ไม่อยู่ข้างบนเนี่ยเราหนูไม่เอา
ไม่ได้ครับ มึงได้ยินสักลูกไหม เขาถ่ายอยู่
เอ
เออจบไป
อ ได้อย่างนี้ดิจบไป
จบไป แล้วมึงวิ่งไม่ทัน
เออแล้วมันก็วิ่งไปทำของมึงอยู่ตรงนู้น
ว้า
วิ่งไม่ทันหรอก
มึงไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ต้องไว
ขนาดไอพีทวิ่งเร็วยังไม่ทันเลย ใช่มันต้องเร็ว
ต้องเร็วเลยเพราะเขาเอาขายาว
ขายาว
ไม่อยากเคยคู่กูติงชัวร์ไม่อยากเคยคู่กูใช่ไหม
มึงต้องเอาตั้งแต่ไกลๆเลย
ต้องให้เต็มแรงเหมือนเวลาซ้อม
ใช่เพราะเขาขายาวเขามึงจังหวะมึงจะเข้าเขามาถึงตอน
เหี้ยแม่งรถกระบะบางทีแม่ง
เก่งอะไร
กูผ่านมาทีแม่งหายไปแล้วอะแบบรถผ่านไปทีแม่งหายไปแล้วอะ
เราเนี่ยสองคนเนี่ย
แรงเลย
ว่าไปทีแม่งอยู่ตรงเนี้ยอยู่กลางแค
แม่เนี่ยเก่งนะ
พี่ย่อย
เราเข้าอะ
เดินไปแล้ว
ก็เป็นเมารถมาช้าเฮียกูไม่น่าบิดแรงเฮียกูกลัวชนร้อยอะไรยี่ ไม่ใช่ไม่ถึงรถร้อยอะไร125 ร้อยอะไร120 25ไง
เหมือนชิ้นสุดท้าย
เออกูไม่จบเลยเออ อ๋อเหรอ มิดไหวอ่ะ
เออ
ใช่125 125อะไรบางงม ไอหรืออะไร I S R 125เฉย S R S R โอ้ S S R S S R อะไรจัดอ่ะ
ไอ้น้ำถอดเสื้อใคร เขาจะใส่กันเหรอ
แม่งบอกขามันบอกผมกูยาวอยู่ไม่ยามบิดแรงเนี่ยถนนใหญ่ รถก็เยอะเฮียมึงให้กูบิดไปจนตายก็ถูกแม่งเป็นวะ
โอ้หนักกว่าเดิม
เสื้อสีดำ
ไม่รู้สึกหรอก
ไอ้ตุ้ยอ่ะ ทำไมเสื้อสีดำ
อะไรเขาใส่เสื้อเหลืองอะไร
นี่หว่ากูยังไปเซเว่นอ่ะ
แต่พวกเราใส่เสื้อเขียว
เมื่อกี้แล้วก็สีเหลืองไงตอนที่ลงไป
ไม่เราก็ใส่สีเขียว
กูมา
แต่เขาใส่สีเหลือง
ไม่อยู่อ่ะ แย่งคือ
พีทมันต้องยิง
ไม่มีเวลาแบบว่า
เอออยากต้องอยากมากเอ้ย
บน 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 ไม่ได้ตั้งใจ
เรา
มันอะ
<laughs>
ปกตินะ
นี่มันยังน้อยนะแตะก้อนมันเยอะกว่านี้
ไม่โอ้ยก็มีสนามแค่สนามเดียวกันเวลาซ้อมก็ต้องซ้อมสนาม
ตะก้อนเอา อารมณ์มันออกเลย เดี๋ยวนี้มันยังน้อยนะ
มึงเข้าใจคำว่าวิ่งกินเวลาป่ะ เข้าใจไหมหนู
แล้วคือ25แล้วมือกูชาละ